สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เรียนเลขกับครูแต้วนะคะ
ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะ ครูชื่อครูพรสุดาเปงมัชยา หรือเรียกสั้นๆว่าครูแต้วก็ได้นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนคณิตศาสตร์นะในหัวข้อเรื่องสถิติและข้อมูลนะคะ มาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ สถิติและข้อมูล แน่นอนเราเคยรู้จักคำคำนี้กันอยู่ละตั้งแต่ม.ต้นถูกปะเราเรียนกันมาตั้งแต่ม.ต้นละ ในเนื้อหานี้นะคะจะไม่มีการคำนวณนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจนะคะสบายใจได้เนาะ จะมีแต่โหตัวหนังสือทั้งนั้นเนาะ แต่ก็ สู้ๆนะคะสู้ๆมาดูคำว่าสถิติและข้อมูลก่อนสถิติพอพูดถึงคำนี้ปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็รู้แล้วว่า สถิติเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเราเยอะแยะมากมายเลยพอจะนึกออกไหมว่ามันพอจะมีอะไรบ้าง ครูให้คิดตัวอย่างไว้ในใจ สัก 1-2 อย่าง2 อย่างแล้วกัน มาดูซิว่า จะคิดตรงกับครูไหมครูเตรียมมาทั้งหมด10ตัวอย่าง อันแรกเลย การพยากรณ์อากาศ การพยากรณ์อากาศของครูคือต้องใช้สถิตินะคะก็ใช้สถิติ คิดเหมือนกันปะอันที่2คืออะไรอย่างเช่นอะไรปริมาณการใช้เชื้อเพลิง ก็ใช้สถิตินะคะ จำนวนอุบัติเหตุบนท้องถนน ก็ใช้สถิติหนูจะได้ เคยเห็นบ้างบนในทีวีใช่ไหมว่า มันมีสถิติ การเสียชีวิตหรือสถิติอุบัติเหตุที่คน เจ็บบนท้องถนน ในช่วงสงกรานต์ในปี60 61อะไรพวกนี้อันนี้คือสถิติทั้งหมดเลยเนาะต่อไปเป็นอะไรอีกอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอันนี้ก็ใช่ อะไรอีกคะปริมาณน้ำฝนปริมาณการใช้น้ำอันนี้ก็สถิตินะคะ ข้อนี้ต้องเหมือนมีคนคิดเหมือนครูแน่เลยข้อ6เนี่ย ก็คือ นักกีฬานั่นเองไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำหรือการวิ่ง ทุกคนใช้สถิติหมดมันถึงมีคำพูดหนึ่งไงใช่ไหมที่บอกว่าทำลายสถิติของตัวเองหรือทำลายสถิติโลกหรืออะไรพวกนี้ขึ้นมา ถูกไหมคะ ข้อนี้ต้องมีคนตอบแน่เยอะเหมือนครูแน่เลยนักกีฬาเนี่ยอีกอันนึงอะไรเอ่ยการค้าขายก็ใช่ค่ะการค้าขายอะไรอีกการทดสอบประสิทธิผลของยาอันนี้ก็ใช้สถิตินะคะ การควบคุมคุณภาพสินค้าที่ผลิตอันนี้ก็ใช้สถิติเหมือนกันและอันสุดท้าย การสำรวจความคิดเห็นหรือโพลอันนี้ก็ใช้สถิติ เหมือนของครูกี่ข้อเอ่ย ทุกคนก็รู้แล้วว่าส่วนใหญ่สถิติก็อยู่รอบๆตัวเรามากมายเลย ถ้าเราสังเกตเห็นเขานะคะ แต่ความหมายของมันล่ะ หนูรู้ไหมว่ามันคืออะไรบ้าง อันดับแรกเรามาดูความหมายของเขาก่อนดีกว่านะคะ ความหมายของสถิติ นะคะ ก็จะ มีทั้งหมด2ประการนะคะ2ประการ นั่นก็คืออันดับแรก ประการแรกเลยก็คือเป็นวิชาสถิติหรือสถิติศาสตร์ที่เราเรียนกันอยู่ตอนนี้แหละค่ะ เนาะ หมายถึงหลักการระเบียบวิธีทางสถิติ ซึ่งในที่นี้ก็จะมีทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกัน นะคะมีทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่1ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่2คือการนำเสนอข้อมูล ขั้นตอนที่3การวิเคราะห์ข้อมูล และขั้นตอนที่4ขั้นตอนสุดท้ายคือการ แปลความหมายข้อมูล ต้องประกอบไปด้วย4ขั้นตอนนี้นะคะ เนาะ อันนี้คือวิชา สถิติ สถิติอีกความหมายหนึ่งก็คือตัวเลขสถิตินั่นเอง ตัวเลขสถิติคืออะไร ก็คือจำนวน หรือค่าที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลจากข้อเท็จจริงต่างๆ สิ่งต่างๆที่เราสนใจนะคะ อย่างมีความหมาย อย่างเช่นอะไร คะแนนเฉลี่ยของวิชาคณิตศาสตร์ในการสอบเข้ามหาลัย อันนี้ก็ใช่นะคะ คะแนนโอเน็ต คะแนนโอเน็ตที่เราเห็นเป็นค่าเฉลี่ยของประเทศของจังหวัดของโรงเรียนหนูเห็นไหม อันนั้นล่ะค่ะ คือค่าสถิตินะคะ คือค่าสถิติ เนาะ นอกจากรู้ความหมายเสร็จปุ๊บ ก็มาดู ประเภทของเขาดีกว่า ประเภทของสถิตินั้นน่ะ แบ่งเป็น ประเภทใหญ่ๆเลย เป็นประเภทใหญ่ๆอยู่เป็น2ประเภท นะคะ ประเภทแรกเรียกว่าสถิติเชิงพรรณนา หรือเรียกอีกแบบนึงว่าสถิติเชิงบรรยาย หรือสถิติบรรยายนะคะ สถิติเชิงพรรณนาคือสถิติแบบไหน มันคือการสถิติที่เน้นการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นต้น มุ่งวิเคราะห์เพื่อที่จะอธิบายข้อมูลแบบกว้างๆเลยนะคะ ข้อมูลแบบกว้างๆของประชากรนะคะ ต้องเป็นข้อมูลของประชากรที่เราสนใจด้วยเนาะ และอีกข้อมูลที่เราได้มาตรงนี้เราไม่สามารถที่จะนำไปอ้างอิงกลุ่มอื่นได้ เนาะ คือเอาข้อมูลที่เราสนใจจากประชากรทั้งหมดเลยทุกคนเลยมาศึกษา นะ ดูแบบกว้างๆเลย แล้วข้อมูลที่เราได้มาตรงนี้ไม่สามารถนำไปอ้างอิงกลุ่มอื่นได้ นะคะ ต่อไปอันดับที่2 สถิติเชิงอนุมาน สถิติเชิงอนุมานคืออะไร คือสถิติที่ มีการวิเคราะห์ข้อมูล ที่เก็บรวบรวมจากตัวอย่างนะคะ พอได้เก็บจากตัวอย่างปุ๊บ เอาข้อมูลจากตัวอย่างเนี้ยไปสรุปไปวิเคราะห์ทางสถิติแล้วสรุปไปยังข้อมูลทั้งหมด หรือไปสรุปไปยังของประชากรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าสถิติเชิงอนุมาน ดูแบบนี้แล้วมันอาจจะดูแบบงงๆมันแตกต่างกันตรงไหน หนูมาดูตรงนี้ค่ะ จากวิธีการถ้าเป็นสถิติเชิงพรรณนาเนี่ย เราก็จะเก็บข้อมูลมาจากประชากรก่อน นะคะ เก็บข้อมูลจากประชากรเสร็จแล้วเอามาทำไม เอามาแยก เป็นหมวดหมู่ที่เราสนใจ พอมาแยกเสร็จแล้วปุ๊บก็เอามานำเสนอข้อมูล นำเสนอเสร็จก็เอาไป รวบรวมนะคะ เอารวบรวมเพื่อที่จะ เอาไปวิเคราะห์แล้วก็สรุปผลแบบง่ายๆ อันนี้ถ้าเป็นเชิงพรรณนาคือเอาข้อมูลจากประชากรมานำเสนอแล้วก็เอามารวบรวมวิเคราะห์แล้วก็ไปสรุปแบบง่ายๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็นสถิติเชิงอนุมานนะคะ เราก็จะเพิ่มขั้นตอนมาอีก2ขั้นตอนคือ มีการวิเคราะห์และทดสอบโดยใช้หลักทางสถิติ เสร็จปุ๊บก็นำไปทำนายหรือประมาณเกี่ยวกับประชากร นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บข้อมูลมาละ เอามาแยกละ เอามานำเสนอละ พอเอาข้อมูลที่ได้มารวบรวมกันแทนที่เราจะไปสรุปผล เราไม่สรุปผล ยังไม่สรุปผล เราเอาไปวิเคราะห์แล้วก็ทดสอบโดยใช้หลักจากทางสถิติก่อน แล้วค่อยเอาไป สรุป รวม ของเป็นเรื่องของประชากรไปนะคะ หรือเอาไปประมาณค่าประชากร หรือจะเอาไปพยากรณ์ ประชากรก็ว่าไปนะคะ เขาจะเพิ่มเติมส่วนนี้มา เวลาเก็บข้อมูลเนี่ย สถิติเชิงอนุมานเขาจะเก็บจากตัวอย่างมานะคะ แต่ถ้าเป็นพรรณนาจะเก็บจากประชากร อ่ะ ครูพูดถึง ประชากรเอ่ยตัวอย่างเอ่ยมันคืออะไร มาดูก่อน ไอสิ่งที่ครูพูดถึงตะเกียมันคืออะไร อันดับแรกครูพูดถึงประชากรเลยใช่ไหม คำว่าประชากรเนี่ยก็คือข้อมูลทั้งหมดเลยที่เราศึกษา ไม่เว้นแม้แต่หนึ่งคนเลย อย่างเช่น นักเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูนทุกคน อันนี้คือประชากรเลย ครูเก็บมาทุกคน อันนี้คือประชากร นะคะ อีกอันหนึ่งคือ ตัวอย่าง หรือ sample นะคะ sample หมายถึงอะไร หมายถึงข้อมูลบางส่วนที่ได้จากการสุ่มหรือจากการเลือก จากประชากรมานะคะ อย่างเช่นตะกี้ที่ครูบอกว่านักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูนใช่ไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครูเลือกมา20 คน เลือกมา200 คน เลือกมา50 คน ไอคนที่กลุ่มที่ครูเลือกนั้นแหละค่ะ เขาเรียกว่าตัวอย่าง เนาะ keyword ของหนูจะรู้ได้ไงว่าเป็นประชากรหรือตัวอย่าง keyword คือตรงนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสุ่มหรือการเลือก เขาจะเรียกว่าตัวอย่างทันทีนะคะ อ่ะ พอมีประชากรมีตัวอย่างละข้อมูลที่ได้เราจะได้ออกมาเป็นตัวเลขใช่ไหม ตัวเลขของเขาที่ได้มาก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันเหมือนกันนะคะ อันดับแรกก็คือพารามิเตอร์ พารามิเตอร์คืออะไร พารามิเตอร์ก็คือค่าต่างๆนะคะที่ได้จากประชากรมา ถ้าหนูได้ค่าจากประชากรมาปุ๊บ อันนี้แหละคือค่าพารามิเตอร์ มันจะเป็นค่าคงที่ นะคะ อีกอันหนึ่งคือค่า สถิติ ค่าสถิติคือค่าที่ได้จากตัวอย่างมานะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนกลุ่มตัวอย่าง อย่างเช่น ถ้าครูจะสำรวจน้ำหนักของนักเรียนส่วนวนโยประถมลำพูนทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้าครูเลือก 30 คนจากม.1 มากับ 30 คนจากม.6 เนี่ย 30 คนจากม.1 คือกลุ่มตัวอย่างหนึ่งของครู ค่าเฉลี่ยที่ได้จาก กลุ่มม.1 ก็จะเป็นค่าหนึ่งถูกไหมคะ ค่าเฉลี่ยที่ได้อีกกลุ่มหนึ่งของม.6 มันก็จะเป็น อีกค่าหนึ่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าทางสถิติสามารถเปลี่ยนได้ถ้ากลุ่มตัวอย่างเปลี่ยน เนาะ แตกต่างกันนะ ประชากรคือข้อมูลทั้งหมดเลย ส่วนตัวอย่างคือข้อมูลแค่บางส่วนเท่านั้น พารามิเตอร์คือค่าที่ได้จากประชากร เป็นค่าคงที่ เป็นค่าคงที่ ค่าสถิติคือค่าที่ได้จากตัวอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ อ่ะ ไหน ลองมาดู อ่ะ ความสัมพันธ์ของอีคำพวกนี้ อย่างแรกเลยคือประชากร นะคะ เขามีความสัมพันธ์กันอยู่นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือก ข้อมูลจากประชากรมา เราจะเรียกข้อมูลพวกนั้นว่า ตัวอย่าง ค่าที่ได้จากตัวอย่างนะคะ ค่าที่ได้จากตัวอย่าง เราเรียกว่าค่าสถิติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราค่าสถิติไปวิเคราะห์ แล้วก็ไปประเมินค่าทางสถิติมาเรียบร้อยละ เอาไปอ้างอิงถึงประชากรเมื่อไหร่ นะคะ เราจะเรียกว่าค่าพารามิเตอร์นะคะ ซึ่งอีกค่าพารามิเตอร์เนี่ยก็สามารถหาได้อีกหนึ่งค่าเลยก็คือ หาจากประชากรโดยตรงเลยนะคะ ค่าจากประชากรเราก็เรียกว่าค่าพารามิเตอร์ด้วยเหมือนกัน นะคะ อ่ะ อันนี้คือความสัมพันธ์ของเขาเนาะ ประชากร สุ่มมาเรียกตัวอย่าง ค่าที่ได้จากตัวอย่างเรียกค่าสถิติ เอาสถิติ ไปอ้างอิง ประชากร ค่านั้นเรียกว่าค่าพารามิเตอร์ ค่าพารามิเตอร์สามารถหาได้อีกวิธีหนึ่งคือหาจากประชากรได้เลย โอเคนะคะ อ่ะ ไหนมาดูตัวอย่างกันดีกว่า เพิ่มความเข้าใจกันหน่อยนะคะ มา อันนี้ตัวอย่างเขาบอกว่าถ้าเราสนใจที่จะศึกษาน้ำหนักโดยเฉลี่ยของนักเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูน ถ้าครูเลือกนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนเลย นักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนจะเป็นอะไรเอ่ย นักเรียนทั้งหมดในโรงเรียน ทุกคนก็ต้องเป็น ประชากรนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป นักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูนที่ถูกสุ่มมานะคะถูกสุ่มมาศึกษาน้ำหนักโดยเฉลี่ยเป็นอะไรเอ่ยนักเรียน keyword คือนักเรียนที่ถูกสุ่มถูกไหมคะที่ถูกสุ่มก็จะเป็น ตัวอย่าง เนาะต่อไปค่าเฉลี่ยน้ำหนักของนักเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูนทุกคน เอาทุกคนมาหาค่าเฉลี่ยหมดเลยเรียกว่าค่า พารามิเตอร์ค่าพารามิเตอร์นะคะ อีกอันนึงสุดท้ายนะคะค่าเฉลี่ยน้ำหนักของนักเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูนที่ถูกสุ่มมาแค่40 คนนะคะที่ถูกสุ่มมาแค่40 คนแสดงว่าได้มาจากอะไรคะถูกสุ่มก็ต้องได้มาจากตัวอย่างพอได้มาจากตัวอย่างก็จะเป็นค่าอะไร ค่า สถิติไปนะคะ เข้าใจไหมอันนี้แบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆชัดเจนเลยทั้งหมดประชากร นักเรียนที่ถูกสุ่มเป็นตัวอย่าง ค่าเฉลี่ยที่ได้จากประชากรเรียกเป็นพารามิเตอร์ส่วนค่าเฉลี่ยที่ได้จากตัวอย่างเรียกค่าสถิติเนาะ อ่ะ มาอีกสักข้อ2ข้อกัน ลองคิดดูผิดก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน อันนี้เขาบอกว่าสำนักวิจัยแห่งหนึ่งเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชากรในจังหวัดลำพูนต่อการยอมรับมาตรการห้ามมีชู้ เนาะพบว่าส่วนใหญ่ยอมรับที่จะปฏิบัติตามมาตรการเหล่านั้น ทั้งที่ในหมู่บ้านแล้วก็ที่ทำงานนะคะ แสดงว่าอันนี้เขาไม่ได้บอกอะไรเรามาเลย เนาะแต่เราต้องรู้ละว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยประชากรคืออะไร เขาพูดถึง ส่วนใหญ่ พูดถึงคนไหน ในจังหวัดลำพูนเพราะฉะนั้นประชากรของเราก็คือคนทุกคนในจังหวัดลำพูนเลยนะคะประชากรในที่นี้คือคนทุกคนในจังหวัดลำพูนเลยส่วนตัวอย่างก็คืออะไร เขาไปสำรวจความคิดเห็นใช่ไหมแสดงว่ามันก็ต้องมีคนที่ถูกถามถูกปะ คนที่ถูกถามนั่นแหละค่ะ คนลำพูนที่ถูกถามนั่นแหละค่ะคือตัวอย่างของเรานั่นเอง คนที่ไม่ถูกถามก็ไม่ใช่ตัวอย่างแต่คนที่ถูกถามนั่นแหละคือตัวอย่างของเราเขาอาจจะไม่ได้ไปถามทุกคนเลย ในจังหวัด ซึ่งมันก็ยากอยู่เนาะที่จะไปถามทั้งจังหวัดก็ต้องสุ่มมา พอสุ่มมานี่แหละคนที่ถูกถามนั่นแหละก็คือ ตัวอย่างของเรานั่นเองนะคะ เนาะอ่ะอีกสักข้อหนึ่งอ่ะข้อสุดท้ายละ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะคะ ข้อสุดท้ายละ เขาบอกว่าโรงเรียนสวนบุญยูปถัมภ์ลำพูนมีนักเรียนทั้งหมด 3,340 คน จากการสอบถามนักเรียนเรื่องรายได้ต่อเดือนของผู้ปกครองและได้สุ่มสอบถามนักเรียนจำนวน 200 คน ปรากฏว่าผู้ปกครองมีรายได้เฉลี่ย 10,000 บาทต่อเดือน เขาถามถึงประชากรในที่นี้คืออะไร ประชากรในที่นี้คืออะไร ประชากรก็คืออะไรคะ นักเรียน ทั้งหมดเลย นักเรียนทั้งหมดเลยนะคะ ในโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูน 3,340 คนนั่นเอง นะคะ ส่วนตัวอย่างคืออะไรคะ ตัวอย่างก็ต้องได้จากการสุ่มหรือการเลือกใช่ไหม ก็คือนักเรียนที่ ถูกสุ่มออกมา 200 คนนั่นเอง คือนักเรียนที่ถูกสุ่มออกมา 200 คนนั่นเองนะคะ และข้อสุดท้าย ค่าสถิติคืออะไรจ๊ะ ค่าสถิติก็คือได้มาจาก 200 คนนี่แหละ มันก็คือ ค่าเฉลี่ย 10,000 บาทต่อเดือนนั่นเอง อันนี้แหละคือค่าสถิติ โอเคไหม โอ้ พอได้ไหมคะ อันนี้ EP นี้นะคะ ครูก็จะพูดถึงแค่ในเรื่องของความหมายแล้วก็ประเภทของสถิติเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ ครูก็ หรือคลิปหน้า ครูจะมาพูดถึงข้อมูล ประเภทของข้อมูลกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ เนาะ ยังไงก็ ติชมกันได้นะคะ ครูสอนเร็วไปหรืออะไรไปก็สามารถติชมกันได้เนาะ อะไรที่ ครู แปลกๆเนาะ แปลกๆก็ ติชมมาครูจะได้ไปปรับปรุงนะคะ อันนี้ก็เป็น EP แรกก็จะตื่นเต้นหน่อยนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะ